ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ โดยความร่วมมือของรัฐบาลไทยและรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้ง การสนับสนุนด้านวิชาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ในเรื่องของ งานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็จะได้รับการถ่ายทอดมาจากท่านผู้เชี่ยวชาญ ท่านผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่นนะคะที่มา ช่วยศูนย์วิจัยตั้งแต่ตอนแรกก่อตั้งนะคะนอนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยได้มีดำริก่อตั้งอันนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะโดยท่านดรมนทิพย์ศรีรัตนาธาบุกานอนตอนณขณะนั้นเนี่ยได้มีความร่วมมือกับทางญี่ปุ่นโดยที่คิดว่า ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นศูนย์นำร่องเลยนะคะแรกเลยของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้นะคะเป็นศูนย์แรกในประเทศไทยและก็ศูนย์แรกในภูมิภาคด้วยนะคะใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ได้รับองค์ความรู้จากท่านผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่นทั้งทั้งหลายนะคะก็ทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นมาในด้านในด้านงานวิจัยงานวิจัยของเราก็เป็นหลักๆแล้วเนี่ยก็เป็นงานวิจัยที่จะสร้างองค์ความรู้เพื่อไปสนับสนุนทางด้านนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษซึ่งเป็นหน่วยในเรื่องของควบคุมและก็จัดตั้งค่ามาตรฐานนะคะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีงานวิจัยที่มีความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะในต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมีความร่วมมือในเรื่องของการศึกษาการตกสะสมของกรดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะตั้งแต่วัตถุประสงค์ตั้งแต่ก่อตั้งของศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องการให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์ไม่เฉพาะแต่ศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศเท่านั้นแต่ต้องการให้ขยายผลไปในระดับภูมิภาคด้วยเพราะฉะนั้นเมื่ออาเซียนเป็นหนึ่งเนี่ยประโยชน์ใช้สอยในเรื่องของศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งมีทั้งในประเทศในในขณะนี้นะคะมีทั้งในประเทศไทยในประเทศในต่างประเทศด้วยเช่นฟิลิปปินส์หรือว่าอินโดนีเซียเนี่ยเราก็สามารถที่จะร่วมมือกันได้แล้วก็ผลักดัน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือว่าการ ควบคุมกำกับดูแลปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้เป็นไปด้วยเป็นให้ให้ดีนะ
งานวิจัยที่ทำอยู่ก็จะมีที่เด่นๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแบบจำลองทางคณิตศาสตร์คาดการณ์ระดับเสียงจากการจราจร ก็คือทำตัวโมเดล สำหรับคาดการณ์ระดับเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าถ้าถ้ามีการตัดถนนเส้นใหม่แล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อชุมชนรอบข้างอย่างไร รวมทั้งการคำนวณในเรื่องของ barrier ด้วย กับอีกอันหนึงก็คือในเรื่องของงานวิจัยในเรื่องของสุวรรณภูมิ ซึ่งซึ่งเราก็ได้จัดทำเส้นเสียงนะครับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจาก เคสของสุวรรณภูมิเนี่ยทั้งในปัจจุบันและในอนาคตด้วยนะครับ ก็เราจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องของการคาดการณ์ระดับเสียงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะนำมาจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้เราก็คือใช้ ใช้วิชาการหรือใช้ความรู้ของเราหรือใช้แต่ข้อมูลพื้นฐานของเราเองเนี่ยในการพัฒนาต่อยอดตัวโมเดล รวมทั้งศึกษาในเรื่องของผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะที่เริ่มนำมาใช้ในเมืองไทยแล้วมีผลกระทบด้านเสียง อย่างเช่นเรื่องของกังหันลม นะครับที่เป็นแหล่งกำเนิด เสียงความถี่ต่ำนะครับที่เราจะต้องเผชิญกับมันในอนาคตเนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการนำพลังงานมาใช้
ค่ะก็เลยคิดว่านะคะถ้าจะดูบทบาทที่ผ่านมาของศูนย์วิจัยนะคะเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะคะอดีตปัจจุบันและก็อนาคตนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาในงาน ยี่สิบ ปี งานวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ค่ะที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์นะคะงานจัด สอง วันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยค่ะก็เราจะมีทั้ง การบรรยายบนเวทีนะคะแล้วก็มีการจัดแสดงนะคะงานวิจัยนะคะทั้งที่เป็นบูธแล้วก็เป็นการสาธิตการใช้เครื่องมือด้วยนะคะเราอยากจะให้เชิญชวนให้ท่านเนี่ยเข้ามา ดูผลงานของเรานะคะตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะในเรื่องของ ว่าในอนาคตเนี่ยเราน่าจะมีการเพิ่มเติมหรือว่า เน้นงานวิจัยทางด้านใดบ้างนะคะเพื่อให้เป็นเป็นประโยชน์ทั้งในประเทศแล้วก็ในภูมิภาคนี้ด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญ